ตอนที่ 13 ความไม่เข้าใจกัน ครั้งที่หนึ่ง มาคนเดียวเหรอคะ สาวอวบผิวขาวในชุดเดรสสั้นระยิบระยับยิ้มหวาน พร้อมถือวิสาสะนั่งลงข้างพรีมรตา เห็นเพียงคนตรงหน้ามาดื่มคนเดียว สายตาเศร้าๆนั้น ใครต้องการคนปลอบใจ หล่อนจึงรีบขันอาสา พรีมรตาในชุดเดรสเซ็กซี่ยิ้มบางๆให้กับคนแปลกหน้า พรีมเพียงแค่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่หากมีใครอยากเข้ามาสนุกด้วย ก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องปิดตัวเอง เพื่อคนที่มีสามีแล้ว ใช่ สมองของพรีมมันสั่งแบบนั้น แต่หัวใจมันสั่งอีกแบบหนึ่ง พี่มีเมียแล้วค่ะ สาวสวยคล้ายไม่ได้เตรียมใจจะโดนปฏิเสธ เดินกลับไปพร้อมหอบเศษหน้าที่แตกกระจายไปด้วย ให้ตายสิพรีม ก็แค่ผู้หญิงคนเดียว คนมีเมียพูดเองก็เจ็บเอง ตอนแรกพรีมโกรธ จนสองวันผ่านมาไม่มีทีท่าว่าน้อยหน่าจะมาทำงาน หรือโทรหาพรีมรตาเลย จนทุกคืนคนที่รอให้น้อยหน่ามาง้อต้องนั่งดื่มย้อมใจ คิดถึงคนตัวอวบที่เดินหนีออกมาเมื่อวันก่อน ความเจ็บปวดแทรกซึมในใจจนพรีมรตารู้สึกแปลกไปทั่วร่าง พรีมน่าจะฟังน้อยหน่าพูดก่อน อย่างน้อยหากมีข้อแก้ตัวที่พอฟังได้ พรีมก็จะยอมคบต่อ ถึงสถานะจะคลุมเครือ แต่อย่างน้อยก็ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่ารอแล้วรอเล่า คนรอการง้อก็ไม่ได้รับสิ่งที่หวังสักที กลางคืนที่โดดเดี่ยวผ่านไป ไม่รู้ว่าดื่มแอลกอฮอล์ลงไปมากมายเท่าไหร่ รู้ตัวอีกที ร่างสูงก็ตื่นมาบนเตียงนุ่มของตัวเอง พร้อมกับอาการปวดหนึบที่หัว พริมรตาขยี้ตา ก่อนจะลุกขึ้นนั่งช้าๆ พี่พริมหิวหรือยังคะ เจ้าของเตียงหันไปตามเสียงหวาน อีกฝั่งของเตียงกลับมีร่างของอดีตคนรักที่เพิ่งไล่ออกไปจากชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อน อารีนากำลังนอนอวดร่างขาวผ่องในชุดวันเกิด เธอมาได้ยังไงอารีนา สาวรุ่นน้องหาได้แยแสต่อสายตารังเกียจและโทนเสียงต่ำของพรีมรตาไม่ อารีนานอนหนุนขาอย่างถือวิสาสะก่อนจะโอบกอดเอวเล็กคอดที่โหยหามาหลายวัน ก็เมื่อคืนพี่พิมพ์ลากอารีนาออกมาเอง ฉันไม่เชื่อเธอ อย่ามาตอแหล น้ำเสียงต่ำลงเรื่อยๆจนกระทั่งได้ยินเสียงกัดฟันอย่างอดทน ไม่รู้ว่าสาวรุ่นน้องเล่นตลกอะไรกับเครื่องดื่มพริมรตาแทบจำอะไรไม่ได้เลยเหมือนจะหมดสติไปตั้งแต่ปฏิเสธสาวแปลกหน้าคนนั้น เอ๊ะ ก็พี่พรีมเมาเรายังจูบกันอยู่ที่บาร์อยู่เลยพยานก็ถมเถ อาลีนาว่าส่วนพริมรตาทั้งมองทั้งกัดฟันบางทีรุ่นน้องสาวอาจจะดูละครไทยมากเกินไปตื่นมาแก้ผ้าบีบน้ำตาหน่อยก็จะให้พรีมรับผิดชอบเหรอ ไม่มีทางซะละ พี่พรีมขาอาลีน่าหิว มารยา คนโสดมารยายังไม่ดีเท่าคนมารยาที่มีผัวแล้วสินะคะ ฉับพลันทีท่าของอาลีน่าก็เปลี่ยนเป็นกระแนะกระแหนส่วนพรีมรตาเองก็รู้แล้วว่าที่ผ่านมานั้นน่าจะโดนจับตามองอยู่ ซองนั่นเธอส่งมาสินะ พี่พรีมพูดถึงซองอะไรคะ อารีนาไม่เห็นรู้เรื่องเลย พรีมรตาชักสังหรณ์ใจแปลกๆอยากคุยกับน้อยหน่าให้รู้เรื่องสองจิตสองใจว่าจะโทรไปหาคนรักสาวก่อนดีหรือไม่ แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นขัดซะก่อน เจ้าของห้องรีบใส่เสื้อคลุมอย่างรวดเร็วก้าวยาวๆไปเปิดประตูในใจภาวนาขอให้เป็นคนที่คิดถึงมาตลอดสองวัน เอ๊ะ ไม่สิ ถ้าน้อยหน่ามาเห็นสภาพนี้ของพริมรตากับแฟนเก่าบนเตียงแค่คิด ก็สยองมาก ศพไม่สวยแน่กู คนขี้ระแวงแง้มประตูส่องดู ก่อนจะพ่นลมหายใจอย่างโล่งใจเมื่อเห็นว่าเป็นพี่สาวของตนเอง น้อยหน่ามาทำงานแล้วเหรอ หน่ามาหรือยัง แทนที่จะทักทายทั้งพี่สาวและน้องสาวกลับเอ่ยขึ้นมาพร้อมกัน พราวระวีเห็นหัวคิ้วผู้เป็นน้องขมวดเป็นปมจึงรีบแก้ไขสถานการณ์ พราวไม่ได้บินด่วนกลับมาเพื่อทะเลาะกับน้อง พี่ขอคุยกับหนูเรื่องนี้หน่อย พี่พรีมคะ เสียงแขกที่ไม่ได้รับเชิญดังขึ้นขัดจังหวะ พรีมรตาจึงหันควับกลับไปมองส่วนพราวระวีเองจ้องเข้าไปในห้องก็เจออารีนาไร้ผ้าผ่อนปิดกายและไม่อายต่อสายตาของคนอื่นเช่นพราวระวีเลย คิ้วขมวดอย่างไม่ชอบใจอยู่แบบหนึ่งก่อนจะยกสูงเป็นเชิงถามกับผู้เป็นน้องสาวว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน เขาจำไม่ได้ นี่คือคำตอบจากปากน้องสาว ด้านแขกผู้ถูกลืมเหมือนจะไม่สนใจสายตาไม่เป็นมิตรของสองพี่น้องเจ้าของบ้านนัก เธอปลีเข้าไปเขย่าแขนพรีมรตาอย่างออดอ้อน ทั้งๆที่ยังไม่ได้สวมเสื้อผ้าสักชิ้น อาลีน่าอยากทานซุปค่ะพี่พรีม เธอว่าพร้อมกับยกมือไหว้ทักทายพราวระวี ถึงแม้จะไม่รับความสนใจก็ตาม สวัสดีค่ะพี่พราว พี่รอหนูอยู่ที่ห้องพี่นะ ผู้เป็นพี่สาวว่าแล้วรีบลากกระเป๋ากลับเข้าห้องนอนตัวเอง ปล่อยให้พรีมรตาจัดการกับปัญหา ตัวขาวๆเปลือยๆเพียงลำพังจะดีกว่า ตอนนี้ตัวพราวระวีเองหลังจากได้รับเอกสารข้อมูลของน้อยหน่าก็แทบควบคุมสติไม่อยู่ จนได้ไปหาเรื่องยายเด็กนางแบบกวนประสาทนั่น เอ่ม ค่อนข้างจะหลายท่า จากนั้นพราวระวีก็รีบบินกลับไทยในเช้าต่อมา พราวไม่พอใจเมื่อโทรไปเท่าไหร่ก็ไม่สามารถติดต่อคุณประทีปผู้สืบเรื่องราวเหล่านี้ได้ เมื่อหลังส่งเอกสารทางอีเมลมา คุณประทีปก็ปิดมือถือ อีเมลไม่ตอบ โทรเข้าบริษัทก็ไม่มีคนรับสาย สุดท้ายพราวระวีจึงตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชนอีกที่เพื่อตามหาน้อยหน่าที่ติดต่อทางมือถือไม่ได้เช่นกัน แม้ตอนนี้จะพยายามสูดหายใจลึกแค่ไหน ความเหวี่ยงที่มีอยู่แล้วนับพันของพราวระวีก็พุ่งสูงทะลุชั้นบรรยากาศไปแล้ว ไสหัวไปจากบ้านฉันซะ ด้านภีมรตาเดินกลับเข้าห้องไปหอบเอาเดรสบางๆโยนออกไปหน้าประตู ยื้อยุดกันอยู่ครู่ก็สามารถลากแขกที่ไม่ได้รับเชิญให้ออกจากห้องไปโดยสภาพเปลือยเปล่า ยังดีที่อาลีน่าคว้าผ้าเช็ดตัวได้ทัน เพื่อนบ้านร่วมชั้นจึงไม่ต้องทนมองสภาพทุเรศตามากนัก เจ้าของบ้านคนน้องรีบปิดประตูเสียงดังตามแรงอารมณ์ ไม่สนใจว่าคนที่ถูกขับไล่ออกไปนอกห้องจะกรีดร้องยังไง พี่พรีม พี่พรีมจะทำแบบนี้กับลีน่าไม่ได้นะ อาลีน่ารีบสวมเสื้อผ้าเดินปันปึ่งลงลิฟต์ไปด้านล่าง ทว่าพอเห็นคนทำความสะอาดคอนโดหรูมองมาอย่างตกใจ เธอก็หันไปเหวใส่อย่างไม่รักษาภาพลักษณ์ มองอะไร อีขี้ข้า ให้คนอย่างอาลีน่ากลับไปมือเปล่าหรือ ไม่มีทางสละ ความโกรธมีมากมายที่คอนโดหรู ส่วนคนป่วยที่โรงพยาบาลเริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้น สภาพจิตใจของน้อยหน่าแข็งแรงขึ้นมากจากการประเมินของคิริน จิตแพทย์ส่วนตัวที่เพิ่งมาถึงพร้อมกับอลิซาเบธแม่บุญธรรม ถึงจิตใจจะดีแต่สภาพร่างกายกลับแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ได้หมายถึงคนป่วยแต่หมายถึงสภาพร่างกายของคนเฝ้าผู้ป่วยที่นอนแออัดกันในห้องแคบๆขนาดเพียง สามคูณสอง เมตร แขกผู้มาใหม่ที่บินตรงจากสเปนไฟล์เร็วที่สุดตายังเบิกโพลงในเวลาตีสองของเมืองไทยกว่าจะหลับลงก็เกือบรุ่งสางเนื่องจากร่างกายยังปรับเวลานอนไม่ได้อลิซาเบธนอนบนโซฟาซึ่งแทบจะกินพื้นที่ทั้งหมดของห้องพักผู้ป่วยส่วนวิกตอเรียเสียสละโซฟาให้หญิงสูงวัยลงมาปูฟูกนอนใต้เตียงโดยมีคิรินเสียสละแกมโดนบังคับให้ปูเสื่อนอนหน้าประตูห้องน้ำอย่างเต็มใจ ละมั้ง น้อยหน่านั่งมองภาพของกลุ่มคนที่เป็นที่รักยิ่งของเธอเงียบๆคืนสุดท้ายที่นอนด้วยกันแบบนี้คือคืนก่อนที่คิราจะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์และจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ความอบอุ่นจนร้อนณห้องพักผู้ป่วยพิเศษขนาดเล็กมากสร้างรอยยิ้มและความเข้มแข็งให้คนบนเตียงมากขึ้นไปอีก น้อยหน่า แกจะต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ การที่น้อยหน่าเริ่มหายจากอาการปวดหัวเมื่อคิดถึงเรื่องราวในอดีตของคีราได้เร็วขึ้นจากแต่ก่อนที่ต้องนอนทนปวดไปร่วมสัปดาห์นั้นจิตแพทย์ผู้นอนหน้าห้องน้ำวินิจฉัยว่าเป็นเพราะการที่น้อยหน่ามีความรัก ซึ่งคิรินเรียกแบบประชดประชันว่าเป็นรักแบบอีหลักอีเหลือ สถานการณ์นี้เองทำให้อาการของน้อยหน่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน น้อยหน่าดีใจเมื่อคิดถึงคีราแล้วเธอไม่ปวดหัวอีกต่อไป คนตัวอวบไม่อยากให้อดีตที่สวยงามเป็นความเจ็บปวดของตัวเอง คีราไม่ใช่ความเจ็บปวดแต่เป็นความสุขในชีวิตช่วงหนึ่งต่างหาก และชีวิต ต้องก้าวเดินต่อไป ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้พริมรตาเข้าใจผิดในวันนั้นน้อยหน่าหวังว่าคนเอาแต่ใจจะให้โอกาสได้พูดและเชื่อมั่นในเธอมากขึ้น หนูย้ายไปห้องพิเศษขนาดใหญ่ดีไหมลูก แม่บุญธรรมและอดีตแม่สามีแทบจะงัดตัวเองออกจากโซฟาราคาถูกที่ยุบและจมลงไปขณะนอนอลิซาเบธแมนนิงตันปวดเมื่อยตัวไปหมดแต่ก็เกรงว่าจะทำให้คนป่วยอย่างน้อยหน่าลำบากใจ โดยรู้ว่าเงินทุกบาทที่ได้รับจากพินัยกรรมของคีราน้อยหน่าไม่เคยเบิกเอามาใช้เลยแม้แต่ปอนด์เดียวจนทนายของคีราได้แต่วิ่งพล่านกลัวเงินนั้นจะกลายเป็นฟอสซิลไปซะก่อน หน่าไม่มีเงินนะหม่าม้า ถ้าคิรินจะจ่ายก็เอา ขอพยาบาลพิเศษสวยๆสักคนด้วย น้อยหน่าอดเย้าคิรินไม่ได้ เพราะว่าน้อยหน่ายังต้องนอนดูอาการอีกสองสามวัน จะให้ทั้งคิริน มาม้า และวิกตอเรียนอนแบบนี้ไปเรื่อยๆ คงจะไม่ไหว เพราะฉะนั้นคนออกเงินก็ควรจะเป็นจิตแพทย์หนุ่มไฟแรง ผมแดงตาสีฟ้า ผู้ซึ่งเสียสละนอนดมห้องน้ำอยู่ณขณะนี้มากกว่า คิริน ว่ายังไงล่ะ ตกลงจะจ่ายค่าห้องให้ไหม ขอเป็นห้องกว้างๆใหญ่ๆแบบหรูๆนะ อย่าลืมพยาบาลพิเศษด้วย โอ้ยฮันน่า นึกว่าจะไม่พูดแล้ว จ่ายเองครับ เดี๋ยวผมจ่ายเอง จิตแพทย์หนุ่มผู้ถูกรีดไถอยู่เป็นประจำ ถึงกับเด้งตัวขึ้นจากพื้นแข็งๆแทบไม่ทัน ตอนแรกคิรินคิดว่าจะค่อยๆกล่อมเพื่อนที่โตมาด้วยกัน และอดีตพี่สะใภ้ให้ย้ายไปห้องใหญ่กว่านี้ น้อยหน่าคือคนขี้งก ที่แม้ผัวจะป่วยตายก็ยังงกได้ตลอด กลับยอมย้ายห้องง่ายๆซะอย่างนั้น ชายหนุ่มผู้มีแม่รวย พี่สาวที่ตายไปรวยมาก และตัวเองที่รวยที่สุดจากกิจการคลินิกจิตแพทย์ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลุกขึ้นได้ก็พุ่งตัวออกไปหาพยาบาลอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าใครจะตะโกนแซวอะไร คิรินก็ไม่ฟัง เขาเบื่อการนอนหน้าห้องน้ำเต็มทนแล้ว เสียงหัวเราะดังประสานกันจากหญิงสาวทั้งสามคน นานแล้วที่น้อยนา วิกตอเรีย และอลิซาเบธไม่ได้หัวเราะแบบนี้ ตั้งแต่คีราป่วย คีราเสีย จนกระทั่งน้อยนาป่วยต่ออีก สองปีที่ผ่านมาจึงมีแต่เพียงน้ำตากับความทุกข์ที่เขาครอบงำทุกอย่างจนรวนไปหมด แฟนนาเขายังไม่มาเยี่ยมอีกเหรอลูก เมื่อชายหนุ่มคนเดียวจากไป สาวสูงวัยที่สุดก็เปิดประเด็น โอ้ยหม่าม้ารายนั้นเขาปล่อยให้หน่าหมดสติไปตั้งเกือบยี่สิบชั่วโมง เลิกไปเถอะ เททิ้งถังขยะ พิว หาผัวใหม่ จบ วิกตอเรียที่เก็บกดมานานเริ่มพลั้งพลู ปากพูดไปมือไม้ก็เล่นใหญ่ จนคนที่บอกให้ทิ้งผัวใหม่ลงถังขยะได้แต่อาปากพงาบพงาบ เพราะน้อยหน่าพูดไม่ทันเพื่อน โธ่วิก แกก็พูดเกินไป คุณพรีมเขาไม่รู้ว่าฉันปวดหัว เขาออกไปก่อน เฮ้อ แกไม่ต้องมาพูดแก้ตัวให้เขาหรอกนา คนอะไรไม่ฟังที่แฟนตัวเองพูดก่อน เด็กชะมัด เออ อายุน้อยกว่าหนาด้วยนะหม่าม้า จริงเหรอลูก อลิซาเบธตาโตไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับพรีมรตามากนักแต่ยินดีกับน้อยนาผู้เป็นเหมือนลูกสาวแท้ๆอีกคน คีราลูกสาวผู้จากไปนั้นหวังให้น้อยนาได้เริ่มต้นใหม่สักทีแต่ลูกบุญธรรมของอลิซาเบธคนนี้จมกับอดีตมากไปหน่อยจึงเสียเวลาดึงคืนมาเกือบหลายปี เด็กกว่าแค่สองปีเอง น้อยหน่าพูดก่อนจะคิดขึ้นได้บางอย่างว่าสิ่งสำคัญสำหรับตัวเองนั้นได้หล่นหายไปแล้ว เออ มือถือฉันละวิก คุณสายพินน่าจะเก็บไว้ให้หมดแล้วนะเพราะตอนฉันพาแกออกมาเขาบอกจะจัดการทางนั้นให้ เห็นคนที่น้อยหน่าเคยถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก วิกตอเรียที่หงุดหงิดอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์หลายชั่วโมงจากการติดต่อเพื่อนไม่ได้ก็รีบพุ่งเข้าชาร์จหญิงสาวคุ้นหน้าคุ้นตาในชุดแม่บ้านขณะกำลังจะขึ้นตึกพอดีท่าทีตกใจในตอนแรกกลายเป็นความช่วยเหลือสายพินหาช่างงัดประตูเพราะไม่มีกุญแจสำรองและยังเรียกรถพยาบาลมารับตัวน้อยหน่าไปอีก ก่อนออกมาจากห้องฝรั่งสาวไม่สนใจสิ่งใดที่อยู่ในห้องเลยได้เพียงตัวเพื่อนที่ไม่ค่อยมีสติมาส่งโรงพยาบาลเท่านั้นหากน้อยหน่าไม่ถามวิกตอเรียก็คงลืมไปแล้วเช่นกัน อืม งั้น น้าพินคงบอกคุณพรีมแล้วละมั้ง น้อยหน่าพูดแต่ถึงอย่างนั้นพรีมรตาก็ยังไม่ยอมมาเจอหน้าอยู่ดี น้อยหน่าคิดจนปวดหัวนิดๆน่าจะอธิบายแก่คนรักใหม่ไปเสียเรื่องของคีราหากไม่ปวดหัวจนแทบยืนไม่อยู่แล้วตอนนั้นคงได้คุยกันรู้เรื่องป่านนี้ก็คงไม่ได้เข้าใจผิดกันอีกจนอีกฝ่ายหนีออกจากห้องไปแถมตอนนี้พรีมรตายังติดต่อไม่ได้อีก มือถือไม่ได้อยู่กับน้อยนาและที่สำคัญน้อยนาก็จำเบอร์ของพรีมรตาไม่ได้คงจะได้เจอกันอีกทีก็ตอนที่กลับไปทำงานแล้ว เดี๋ยวย้ายห้องเสร็จมาม้ากับคิรินจะไปจัดการห้องให้ฮันน่าจะเอามือถือด้วยใช่ไหมลูก เมื่อตกลงกันได้แล้วการขนคนและย้ายห้องมาถึงอย่างรวดเร็วจนน้อยหน่าตกใจ อดจากกระแนะกระแหนน้องชายนอกไส้ที่ทนความลำบากไม่ได้ ให้นอนหน้าห้องน้ำดมส้วมบนเสื่อขาดขาดแค่คืนสองคืนคิรินบ่นกระปอดกระแปดเป็นหมีกินผึ้ง เมื่อหลายปีก่อนน้อยหน่าทนคิราคิรินและวิกตอเรียโมเรื่องภาษาไทยของพวกเขาว่ามันเก่งและพัฒนาขึ้นแล้วทั้งๆที่กระท่อนกระแท่นพูดจาไม่ได้ศัพท์ต่างหาก ครั้นยกกลุ่มกลับมาเที่ยวเมืองไทยน้อยหน่าจึงปล่อยสามฝรั่งลงรถเพื่อพิสูจน์ทักษะการเอาตัวรอดกลางป่าเขาใหญ่ ให้ทั้งสามโบกรถเข้ากรุงเทพเอง ทุกคนกลับมาได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่ชั่วโมงโดยมีสำลีอุดหูคนละสองอัน เพราะคิรินบ่นไม่หยุดเมื่อต้องนั่งบนกองฟางมากับรถไถชีวิตโคกระบือ คุณชายของกลุ่มหน้าเหมือนอมบรเพชรคิดแล้วน้อยหน่าก็หลุดขำออกมาไม่ได้ แม่ดีใจ ที่หนูได้เริ่มต้นอีกครั้งนะนา คีราก็คงอวยพรหนูอยู่บนสวรรค์เช่นกันอลิซาเบธบอกก่อนจะออกมาจากห้องพักไปเก็บของให้ลูกสาวที่ห้องเช่าขนาดเล็ก ท่ามกลางเสียงบีบแตรทักทายมากมายจากผู้ใช้รถใช้ถนนในชั่วโมงเร่งด่วน รถยนต์สี่ประตูที่ถูกเช่ามาเพื่อเดินทางในเมืองไทยขับช้าเหมือนเต่าอลิซาเบธทนไม่ไหวกับความระมัดระวังเกินเหตุของลูกชายจึงเริ่มบ่นให้คิรินขับเร็วกว่านี้ ทว่าคิรินก็ยังยืนยันจะขับรถตามเดิมด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เต่าวิ่งกัดยางขาดกระจุยอลิซาเบธมองดูตึกหลังเก่าที่มีห้องพักมากมายตรงหน้า ถอนหายใจแล้วบิดตัวไล่ความปวดเมื่อย กว่าจะถึงที่หมายก็ใช้เวลาบนถนน เก้าสิบ นาทีถ้วน คิรินถือเอกสารไปคุยกับเจ้าของห้องเช่าเรียบร้อยเขาเดินนำมารดาขึ้นไปยังห้องของพี่สาวตามเลขห้องที่เจ้าของห้องได้บอกไว้ ทว่าเมื่อไปถึง แทนที่ประตูจะล็อกกลับถูกปิดไว้เท่านั้นพอคิรินเปิดประตูเข้าไปปรากฏร่างของหญิงวัยสี่สิบกลางๆกำลังนอนเล่นมือถืออยู่บนเตียงของน้อยหน่าแทน อ้าว เรามาผิดห้องหรือเปล่าลูก ไม่นะครับแม่คุณเป็นใครครับ คิรินปฏิเสธเพราะเขาดูแล้วว่าหมายเลขห้องนั้นถูกต้องตามที่เจ้าของหอพักบอก ภาษาไทยสำเนียงต่างชาติจึงหันไปถามกับหญิงวัยกลางคนที่กำลังนอนเล่นมือถือ สายพินตกใจรีบลุกขึ้นมาดึงผ้าห่มปิดขาของตน เออ สายพินมาดูแลห้องให้น้องหนาค่ะ คิดว่าน้องหนาจะมาวันนี้ก็เลยนอนรอ ฝรั่งสองแม่ลูกแปลกใจอยู่บ้างจู่ๆมีคนแปลกหน้ามานอนในห้องพักส่วนตัวทว่าก็เข้าใจในความสนิทสนมกับคนอื่นง่ายของน้อยนาดีความร่าเริงของสาวไทยนี่เองที่ทำให้คีรา คิริน และอลิซาเบธเอ็นดู เมื่อสื่อสารกันจนเข้าใจแล้วสายพินรีบขอตัวจากไปพร้อมกับกระเป๋าทำงานและแจ้งว่าพรีมรตาถามหาอยากให้น้อยหนากลับไปเริ่มงานแม่ครัวโดยเร็วที่สุด จากนั้นคิรินก็จัดการเก็บของซึ่งมีเสื้อผ้าข้าวของกระจัดกระจายข้างๆกันมีอลิซาเบธกำลังนั่งดูรูปเก่าๆของลูกสาวทั้งสองที่วางอยู่เกลื่อนพื้น คีรากับลูก หน้าตาเหมือนกันยังกับแกะ ตอนแม่เห็นลูกครั้งแรก คิดว่าได้ลูกสาวคู่ซะอีก หนุ่มหน้าหวานถึงกับชะงัก เมื่อผู้เป็นแม่ย้ำปมเดิม พี่สาวของคิรินที่เสียไปนั้น หน้าคมมีเหลี่ยม ส่วนเขาหน้าหวานราวกับเด็กผู้หญิง ตั้งแต่เล็ก พี่สาวที่สวมชุดกระโปรง ดูเหมือนกระเทย ส่วนคิรินนั้น เหมือน เอ่ม ทอมบอย ไม่สิ ผู้ชายหน้าหวานที่สวมกางเกงละกัน คิรินโดนล้อเรื่องนี้มาตลอด ทว่าแม่สอนมาตั้งแต่เด็กว่า ไม่ว่าพวกเขาจะชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย แม่ก็รักเหมือนเดิม ตลอดชีวิตที่ผ่านมารสนิยมทางเพศของพี่สาวจึงไม่ใช่เรื่องราวลำบากใจของครอบครัวฝั่งแม่เลย หากใครเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็น อลิซาเบธผู้เด็ดเดี่ยวจะบุกไปถึงบ้านและด่าแสกหน้าพวกมัน พวกแกมีสิทธิ์อะไรมาจำกัดเพศลูกฉัน ไอ้พวกไดโนเสาร์เต่าล้านปี นั่นแหละ อลิซาเบธ แม่ของพวกเขาเอง คิรินย้อนไปวัยเด็ก ไม่มีใครสามารถเถียงชนะผู้ให้กำเนิดของเขาได้ ชายหนุ่มเก็บของเงียบๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เมื่อเก็บของและซ่อมประตูห้องเรียบร้อย จิตแพทย์หนุ่มในฐานะช่างไม้จำเป็นก็จัดการล็อกประตูอย่างแน่นหนา พาผู้เป็นแม่ลงไปขึ้นรถหรูที่จอดอยู่ด้านล่างอพาร์ตเมนต์ ยังไม่ทันจะได้ขึ้นรถ คิรินพลันคิดอะไรได้ซะก่อน แม่ครับ ฮันน่าเอามือถือมาจากอังกฤษด้วยนี่ แต่ผมไม่เจอนะ ผมเจอแค่มือถือเครื่องใหม่ คิรินว่าแล้วยื่นสมาร์ทโฟนราคาถูกให้มารดา ทั้งคู่แปลกใจอยู่บ้าง แต่อาจเป็นเพราะหาไม่เจอเอง เพราะมือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่ที่น้อยหน่าเพิ่งซื้อมา ยังมีมือถืออีกเครื่องที่น้อยหน่าใช้ตอนอยู่ที่อังกฤษ ทั้งคู่จึงตัดสินใจกลับขึ้นไปหาที่ห้องอีกรอบ ทว่าใช้เวลาอยู่นาน กลับหาโทรศัพท์ไอโฟนสีขาวอันอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวที่อังกฤษของน้อยหน่าไม่พบ อลิซาเบธและบุตรชายไม่รู้จะทำอย่างไรดี ตอนแรกทั้งคู่อยากถามสายพิน แต่ก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนั้นพักอยู่ห้องใด หนทางนี้จึงต้องตัดทิ้งไป จิตแพทย์หนุ่มอนาคตไกลคิดได้อีกวิธี จึงรีบหยิบมือถือของตัวเอง ซึ่งเปิดโรมมิ่งไว้ กดเบอร์ปลายทาง หมายเลขซึ่งโทรเป็นประจำจนจำได้ขึ้นใจ เบอร์ของน้อยหน่าที่อังกฤษ แม้ว่าจะกลับไทยมานานแล้ว คิรินยังหวังว่าเจ้าของเครื่องจะไม่เอาซิมการ์ดออก เสียงโทรศัพท์เครื่องแพงกรีดร้องอยู่ในกระเป๋าใบเล็กนานจนคนที่นั่งรถเมล์อยู่ข้างๆต้องสะกิดให้หญิงในชุดแม่บ้านจัดการกับมือถือของตนเอง สายพินควานหาเจ้าเครื่องมือถือสื่อสารที่แอบเอาออกมาด้วยความตกใจและร้อนรน แม่บ้านคอนโดหรูไม่รู้แม้กระทั่งวิธีกดปิดเครื่องจึงทำได้เพียงรีบลงรถเมล์ป้ายหน้าสาวเท้าไวเข้าไปหาคนที่รออยู่ด้านล่างของคอนโด